มันอยู่ตรงนี้จนกลายเป็นความเคยชินที่จะเอาชนะจิตใจกลายเป็นทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์พวกนี้พระพุทธเจ้าของเราท่านว่านิธิสุนิหิโตโหติอิทธิวาปุริสสวา ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีได้ฝังขุมทรัพย์ คือบุญเหล่านี้คือทานคือศีลคือความสำรวมคือความฝึกตน หลังจากนั้น มันจะเกิดประโยชน์ ทำบุญในวันเช่นนี้เราก็ทำบุญอย่างบุญข้าวสากอย่างเงี้ย ทำบุญก็เป็นการฝังขุมทรัพย์ไว้กับใครไว้กับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายเรารู้แล้วว่าวันนี้เป็นวันปู่ย่าตายายมาเยี่ยมเยียนญาติสนิทมิตรสหายล้มหายตายไปหลายแสนชาติจำได้ก็มาขอบุญขอกุศลที่เขาได้ทำ บาปทำกรรมเอาไว้เขาไม่มีที่พึ่งเราก็ทำบุญกับเขานี่เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้เขาเป็นการฝังขุมทรัพย์ไว้กับพ่อกับแม่กับพี่ชายน้องสาวกับปู่ย่าตายาย พระพุทธเจ้าจึงสรุปว่าเจติยัมหิจะสังเควาปุคเลอติทิสุวามาตลิปิตลิวาปิอโทเชธัมหิพาตลิเอโซนิทิสุนิหิโตอเชยโยอนุคามิโย พูดด้วยความเร็วสูงแปลว่า ฝังไว้ในที่เคารพฝังไว้ในหมู่สงฆ์ฝังไว้ในบุคคลที่ดีงามฝังไว้ในแขก คุณงามความดีที่เราต้อนรับแขกแขกก็จะให้สิริมงคลแก่เราวันหน้าอาจจะมีของดีๆมาฝากเรามีข่าวดีๆมีอะไรไปช่วยเรา เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ความสำคัญในการต้อนรับแขกว่าปฏิสันถานคารวตาเคารพในการต้อนรับอีกด้วย เพราะนั้นในนี้จึงบอกว่าปุคเลอติทิสุวาฝังไว้ในบุคคล ฝังไว้ในแขกคุณงามความดีทำไปเถิดทำกับคนทั่วไปทำกับใครต่อใครมันไม่หายไปไหนมันค้างอยู่ในจิตในใจเป็นคุ้มทรัพย์เป็นความปลื้มอยู่ในใจของคนอื่น มาตริปิตริวาปิอโทเชธัมหิพาทริฝังไว้ในมารดาฝังไว้ในบิดาฝังไว้ในพี่ชายพี่สาวน้องชาย ปู่ย่าตายายฝังมันเข้าไปคือทำดีกับพ่อกับแม่ฝังดีกับพี่กับน้องปู่ย่าตายายเวลาจะ ลำบากขาดแคลนคนเหล่านี้แหละช่วยเรา แม้แต่ที่เรียกว่าเปรตของปู่ย่าตายายของพ่อของแม่ พี่น้องมาเยี่ยมเยียนแล้วลูกหลานทำบุญให้ก็ยังอวยพรให้สาธุเด้อเออก็ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขทำมาค้าขึ้น จะได้ทุกข์ยากลำบากเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีตายไปเลยได้ขึ้นสวรรค์อย่ามาตกนรกหมกไหมเป็นเพศเวทนาคือผู้ขานี่เด้อ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำให้เขา เขาได้กินจากผู้อื่นเขาก็อวยพรให้ผู้อื่นขุมทรัพย์ คุณงามความดีเสร็จแล้วก็ด่าลูกด่าหลานสาธุเด้อลูกหลานผู้ขาดปัดบ่เขาพระเจ้าบ่นบให้มันทุกข์มันยากทำยามาขาอย่าขึ้น เหตุพอใดอย่าได้เหตุพอมีอย่ามีมันทุกข์มันยากห้อมให้ขมอดคอตายไปแล้วเป็นเพศเวทนาคือผู้ขานี่เด้อเนี่ยผีเพศด่า ระวังอย่าให้ด่านะทำบุญอุทิศให้เป็นการฝัง ขุมทรัพย์พระพุทธเจ้าว่าเอโสนิธิสุนิหิโตอเชยโยอนุคามิโยขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วผู้ใดไม่สามารถผจญได้เป็นของติดตามไปได้นะ เอาไปด้วยได้ขุมทรัพย์เหล่านี้ไม่เหมือนไปฝากในธนาคาร คืออย่างน้อยฝังอยู่ในใจเรานี้คุณงามความดีฝังไว้ใจคนอื่นฝังไว้ใจเราคนอื่นก็ต้อนรับเราเพราะเราทำดีแก่เขา แม้ใจเราก็อยู่เย็นเป็นสุขเพราะทำแต่ดีเอตังอาทายะคัจฉติ ปหายะคัมมนีเยสุบรรดาโภคะทั้งหลายเขาจะต้องจากจะต้องละไป ไม่ว่ามีแสนล้านจะต้องพัดพรากจากไป แล้วเอาไปด้วยไม่ได้สิ่งที่จะเอาไปได้เอตังอาทายะคัจฉติ เขาจะพาขุมทรัพย์คือบุญที่เขาทำนั้นไปได้ อสาธารณมันเยสั่งขุมทรัพย์คือบุญนั้นไม่ใช่ของสาธารณะสำหรับคนทั่วไป ใครทำใครก็ได้อยู่กับผู้นั้นติดตามไปอะโจละหลโนนิธิ ชนเหล่าอื่นคนอื่นก็ตามโจรก็ตามลักไปไม่ได้ปล้นไปไม่ได้ ไม่เหมือนคะแนนของผู้แทนราษฎรไปซื้อเอาคะแนนละร้อยสองร้อยห้าร้อยก็ตามยังมีคนอื่นขโมยไปได้คะแนนพอคะแนนผีคุณงามความดีแบบนั้น คุณงามความดีที่เราทำโจรลักไปไม่ได้คนอื่นขโมยไปไม่ได้ปล้นไปไม่ได้ กาจิราทะทีโลปุญญานิโยนิธิอนุคามิโก เพราะเหตุนั้นนักปราชญ์จึงทำบุญนิธิชนิดนั้น สั่งสมบุญชนิดนั้น หลังจากนั้นบุญชนิดนั้นจะช่วยเขาสัพพกามทโทนิธิเอสะเทวมนุสสานัง ทรัพย์เหล่านั้นบุญเหล่านั้นจะให้สิ่งที่เขาต้องการทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายหมายความว่าทรัพย์เหล่านั้นจะนำเข้าไปตั้งแต่โลกนี้ถึงโลกหน้าเทวโลกมนุษยโลกใช้ได้ ยังยังเทวาธิปัตเถนติสัพพเมเตนะลภติเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถ